โอเคอยากทานวีแกนแล้วเนี่ยเป็นโรคกระเพาะอยากจะหายเหมือนคุณอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นสิวก็อยากจะหน้าใสเหมือนคุณอย่างเงี้ยแต่เดินไปตามถนนเมืองไทยมันก็มีแต่ ไส้กรอกอีสานไก่ทอดข้าวเหนียวหมูปิ้งคุณจรคิดว่าการกินสูตรอาหารวีแกนเนี่ย มันลำบากกับการใช้ชีวิตไหมครับปัจจุบันในประเทศไทย
ไม่ครับผมมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่อันนี้ผมไม่ได้มองคนเดียวนะคือทั่วโลกเขาก็บ่นมาว่าเมืองไทยเนี่ย vegan friendly มากเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ก็คือ
ต่างประเทศโหวตให้เราเลยเหรอครับ
ใช่
ทั้งครอบครัวไหมครับคุณจรที่ทานวีแกน
ก็จะมีผมมีคุณแม่แล้วก็มีน้องน้องสาวนะฮะ3 คนแล้วก็คนงานในบ้าน แล้วก็พี่เลี้ยง
คนงานด้วยพี่เลี้ยงด้วย
ใช่ นี่ยังไม่หมดนะยังมีภรรยามีแม่ยายคือเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ อย่างเงี้ยก็กินวีแกนกันหมดเลยก็จะมีแค่2-3 คนที่ยังกินแค่ vegetarian อยู่
ยังกินอ๋อสองสามคนที่ vegetarian แต่ส่วนใหญ่จะค่อนไปทางไม่กินเนื้อ
ใช่ ใช่
แล้วคุณจรเคยเห็นครอบครัวอื่นที่เป็นประมาณนี้ไหมครับที่แบบ เป็น vegetarian แทบหมดทุกคนในครอบครัว
ก็เคยเห็นทุกรูปแบบแล้วครับ
เคยเห็นทุกรูปแบบ
ใช่ใช่
คุณจรเป็นวีแกน
เป็นวีแกนครับ
ก็คือไม่เอาเนื้อนมไข่ปลาอาหารทะเล
ไม่เอา
ใช่ไหมครับแล้วก็ของที่มาจากสัตว์ไม่ใช้
ครับ ครับ
อะไรทำให้คุณจรหันมากินวีแกนในวันแรกที่จะกินเลยไม่ได้เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับไม่ได้กินวีแกนมาแต่เกิด
ไม่ อย่างผมเนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัดตามธุรกันดารเนี่ยผมก็เข้าตลาดสดนี่แหละครับแล้วผมก็ไปเดินนะพวกตลาดคนถนนคนเดินเนี่ยเราก็จะซื้อข้าวโพดซื้อมะละกอ ซื้อแตงโมแล้วก็กินอย่างเงี้ยกินงี้เป็นมื้ออาหารเลย
เป็นมื้ออาหารเลย
ใช่คือเรา
คล้ายๆกินผลไม้ธัญพืชเป็นมื้ออาหาร
ใช่ ใช่คือเราคนไทยอ่ะไปยึดติดเกินไปว่าอาหารคือจะต้องมีข้าวแล้วก็ต้องมีอะไรบางอย่างมาราด ถึงจะเรียกว่าอาหารได้เงี้ยซึ่งมันไม่จำเป็น
อืม
เรากินแบบนี้ก็ได้กินแบบ whole food plant based เนี่ยคือกินที่ตัวผลของเขาไปเลย ซึ่งเราก็ไม่ได้กินทุกมื้อนี่ใช่ไหมโค้ชแบงค์เราก็ อาจจะมองว่านานๆจะ healthy ทีก็ได้ ถามว่ามันอร่อยไหมก็เราก็ยอมรับว่ามันไม่อร่อยหรอกมันไม่อร่อยเท่ากับการไปสั่งอาหารวีแกนในร้านไปเลยเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรคือไม่อร่อยสักมื้อก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปอร่อยมื้ออื่นก็ได้มื้อนี้เอา healthy แล้วกันแล้วก็คิดง่ายๆแค่นี้
อืมอร่อยทุกมื้อเดี๋ยวไม่มีอะไรพิเศษ
ครับ นั่นแหละครับ
ในฐานะคนที่ทำร้านอาหารวีแกนแล้วก็กินวีแกนมานานคงจะมีเพื่อนหลายคนที่กินวีแกนบ้างไม่กินวีแกนบ้างหรือกินสูตร vegetarian กินชีวจิตกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณจรเห็นว่าคนที่ เปลี่ยนจากสูตรอาหาร animal based เนี่ยมาเป็น plant based เขามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
มีครับเรื่องแรกเรื่องสุขภาพอันนี้มันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวเนาะคือแต่ละคนก็มีปัญหาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดคือเขามีความรู้สึก energy มากขึ้น
แล้วมี energy มากขึ้น
มี energy มากขึ้นมีผลทดลองชัดเจนเลยว่าการกิน plant based นะครับมันก็ทำให้เลือดของเราเนี่ยมันไหลเวียนดีขึ้นมันใสสะอาดขึ้น
เคยดูเหมือนกัน
ใช่ซึ่ง
ที่เขาเอามาเป็นหลอดๆใสขึ้นเลย
ใช่เขา ใช่คือแค่
วิ่งเร็ว
ถูกคือเพียงแค่ Plant-based เพียงแค่1วันนะเห็นผลเลยนะ
หนึ่งวัน
1วันเห็นผลเลย แล้วพอมันใสขึ้นมันไหลเวียนดีขึ้นนั่นก็แปลว่ามันส่งอาหารส่งออกซิเจนอะไรให้กับเซลล์ได้ดีขึ้นนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเรา
ใช่ครับ
เลิกเนื้อสัตว์กินมากิน plant-based กินมังสวิรัติทำไมเราสดชื่นขึ้นดูรู้สึกตัวเบาขึ้นถ้าอธิบายเป็นรูปธรรมก็ต้องพูดเรื่องเลือดของเราเนี่ยแหละเนาะแล้วก็ น้ำหนักลดลง คนที่มีปัญหาเรื่องสิวเหมือนผมก็มีก็บอกเฮ้ยตั้งแต่ฉันกินตามคุณเนี่ย มันโอเคมากเลยนะมันหายเลยอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนสนิทสมัยอยู่มหาลัยนะครับ
อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้จากคนที่หันมากินวีแกนเหรอครับ
ใช่ใช่โดยเฉพาะพวกสายที่มากินเพราะ animal rights อะพวกสาย
เออแปลกนะฮะทำไมมันถึงเปลี่ยน mindset ได้อัตโนมัติอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
เลิกเลยเราปรารถนาดีกับเขาอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ก็ตาม
ก่อนที่จะกลับเนี่ยคุณจอมมีคำแนะนำ อะไรสำหรับคนที่โอเคเห็นว่าดีแล้วแหละ
อันดับแรกเนี่ย หาเป้าหมายตัวเองให้เจอ คือต้องถามก่อนว่า ทำไมกินทำไมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคนที่กินเพราะเรื่องสุขภาพอันเนี้ยคุณลองศึกษาดูแล้วกันเพราะว่าความรู้ยุคใหม่มันทันสมัยไปไกลมากนะครับคือก็ต้องถามตัวเองว่าปัญหาที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ยเรามีความตั้งใจที่จะหายมากแค่ไหน นะครับมันอยู่ที่ passion ของตัวเองแล้วล่ะเนาะเพราะเรื่องสุขภาพเนี่ยโอ้ถ้าพูดเนี่ยมันก็ยาวมากเพราะว่า มันส่งผลดี อย่างฉับพลันและตรงประเด็นมากในเรื่องการเปลี่ยนอาหารการกินของเราเนี่ยเพราะอาหารการกินนี้แทบจะเกือบ 80% ของโลกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ